อ๋อเมื่อกี้ เรามาชมกันต่ออีก หมดไปแล้วชุดหนึ่ง นี่ครับพาผ่านทาง สวัสดีครับ
입장료 있어요.
네.
입장료 내야 돼요.
뭐요?
천 원.
천 원. 천 원. 잠깐만요. 네. 천 원.
사진 찍어요?
예, 찍어요. 사진 찍어요.
네, 다녀오세요.
네, 네. มีการเก็บเงินด้วยครับ <laughs> เรียกค่าคุ้มครองผ่านทาง <laughs> เอาไปต่อ หมดไปพันหนึ่ง หมดไปพันหนึ่งไปต่อ อ๋อมีสวนเด็กเล่น มีบ้านพัก ต่างอากาศ โอ้โหคนเขาดูร้านครับ ถ้ารถมาก็ประมาณ คันละ ห้าพันนะครับ ค่าผ่านทาง ชมวิว นี่ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เกาหลี <laughs> เอาไปต่อ เห็นนะ ไปต่อที่ทางลง ทางลง
수영장도 여름이 겨울이라서 안 하잖아.
เนี่ยซุ้งพักทน
우리가 우리가 이제 수영장 갈 거야.
สุกพักทน
아, 쌀매장 옆에 있구나.
สุพักธง สุพักธงอย่างนี้ ทางลงครับ
여기 잔낭 소나무 은행나무 놀지 말고.
แผนที่ เที่ยว เราเดินมาอีก เย็นครับขอใส่ถุงมือแป๊บนึง โอ้มาเที่ยวเยอะครับนะ ไม่ได้เอารถมารถจอดข้างล่าง ขึ้นมาเสียเงิน <laughs> ไป ใครอยู่เกาหลีได้ดู นี่แล้วอาจคนบางคนอาจจะเจอเคยมา หรือบางคนอาจไม่เคยมา ดูนะครับดูแผนที่แป๊บนึง เห็นไหมครับ แผนที่หุบเขา เขาวงกต นี่ครับ ตอนเราตอนนี้เราอยู่จุดนี้ครับตอนนี้เราอยู่จุดนี้ แล้วเราจะขึ้นบนเขาไปนู้น โอ้ ไกล เอาไป ไปต่อ โอ้ มีบ้านพักต่างอากาศ ทางลง อ๋อ รีสอร์ทครับ เป็นเหมือนรีสอร์ท พักหนึ่งคืนหนึ่งก็ ห้าหมื่นห้าหมื่นวอน ที่เป็นเงินไทยก็ อะไรอะ พันกว่าพันกว่าบาท ที่เป็นเงินไทยก็พันกว่าบาท แต่เรามาขึ้นทางลงเราจะมาทางนี้ เดี๋ยวนี้ มีสนามบาสให้เล่นด้วย ไม่รู้ว่าใครมาเล่น <laughs> ตอนนี้เราไปต่อ เดินขึ้นไปต่อ เดินขึ้นไปต่ออีกนิดนึง ฉันฉัน ชันแม่จัง คือชอนแม่จัง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่า มีสถานที่ตรงไหนให้เที่ยว นี่ครับ ชอนแม่จัง
승민아, 얼른 와.
เสียงคน คือคือแบบเหมือนมีน้ำตกครับ เหมือนเสียงน้ำตกอ่ะ มันมีเสียงน้ำตกครับอ้าวจริงๆด้วยครับนี่ ดูนี่ครับเนี่ย โอ้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปเล่นสักหน่อยนึง ไปต่อ เย้ 안녕하세요 안녕하세요 <laughs> เรียกแม่หาแม่ครับเรียกหาแม่ <laughs> โอ้ เพียบเลยคนเพียบ ไปครับ น่าจะไม่เสียเงินนะ เดี๋ยวไปดู ร้านค้าก็มี โอ้ เดี๋ยวหาก่อน หา ฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
비하면 그 정도는 조금이야.
얼마요?
네?
이거
드려요?
주세요.
이제 곧 끝나는데요.
예, 예, 예. 감사합니다. เดี๋ยวขอเข้ามาหนึ่งอันครับ เดี๋ยวไปเล่น มาเลย มาเลย โอ้ ต้องรอคิวครับเนี่ย เอาอยู่ข้าง ข้างๆดีกว่า เอาละครับ ไปลงไปกันหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวไป เอาละ นั่งละ เอา ไป เอาไปแล้วครับ ไป โอ้ ไอ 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 โอ้ ไอ โอ้ อา เอ๊ะ 안녕하세요. อ่า โอ้เหรอ มันครับ มัน มัน โอ้ อ๋อเสียวหวาดเสียว โอ้มาแล้วครับดู อย่างเร็วอย่างไวครับ โอ้โห ไปขึ้นต่อขึ้นไปต่อ อ่า เอาอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง